สวัสดีครับผมนายกวินพิษกุลงามครับ นักพัฒนาการกีฬาชำนาญการ เป็นผู้ควบคุมทีมยกยกน้ำหนักศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับมีความสามัคคีคือ การสอนไปในทิศทางเดียวกันมีความเห็น ไปในทางทิศทางเดียวกันคือ พอพูดว่าจะทำอะไรทุกคนก็จะเข้าใจทำให้ทีมไปตามสเต็ปขั้นตอนที่เราดำเนินการ นะครับ ตอนนี้มี ห้าคนครับ ก็จะมีผมเป็นผู้ควบคุมหลักคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีวิทยากรก็คืออาจารย์ชุติการผานใจนะครับแล้วก็ อาจารย์อนงนุชรุ่งฮิรันศักดิ์ อาจารย์กอยทิพย์เสือเสือพยัคฆ์เป็นเป็นอาสาสมัครสอนกีฬายกน้ำหนักครับ แล้วก็อาจารย์เสกศักดิ์ทิติศักดิ์ครับ ก็ จะแบ่งโดยหลักผมก็จะคุมทั้งหมดดูแล เรื่องภาพรวมของทีมที่เกี่ยวกับทางของของสโมสรคือเป็นคนติดต่อประสานงาน ทั้งเรื่องการแข่งขัน เรื่องเอกสารทางราชการต่างๆ เรื่องการวางคอร์ดหลักจะเป็นอาจารย์ชุติการผันผันใจจะเป็นคนวางคอร์ด ว่า ช่วงไหนซ้อมอะไรยังไงแล้วก็พอคอร์ดย่อย ของช่วงการซ้อมในระหว่างช่วงรายสัปดาห์รายเดือนเงี้ย ก็ อาจารย์อนงนุช จะเป็นคนจัดการส่วนของที่เหลือที่ดูแลเช้าเย็นอะไรเงี้ยก็จะแบ่งหน้าที่ให้โค้ชกล้วย โค้ชกอยทิพย์เสือพยัคฆ์อาจารย์เสกศักดิ์ ทิติศักดิ์คอยดูแล คอยดูแลควบคุมการใช้ชีวิตในหอด้วย โดยที่ผ่านมาก็ถือว่าดีครับแต่ปีที่แล้วถือว่าดีที่สุดเพราะว่าได้ ถ้วยชนะเลิศประเภทยุวชนทีมหญิงนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ ทีมเราก็ ส่วนใหญ่จะ เน้น ต้องการผลให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วทุกแมตช์การแข่งขันเพราะว่า เราเป็นทีมเล็กเราเน้นทุกรายการครับ แล้วยิ่งปีนี้มีเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วย ก็พยายามให้เต็มที่ครับเพราะว่าเราก็กลัวว่ามันแข่งติดๆกันกลัวเรื่องบาดเจ็บ ถ้าผู้ปกครองมีความชอบหรือเด็กมีความชอบอยากให้เข้ามาลองคุยมาลองมาลองดูมาลองเห็นก่อนเพราะว่า เวลาเขาดูจากสื่อหรือดูจากสิ่งคนอื่นพูดอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกับที่เรามาเห็นเองหรือเรามาคุยกันเอง